สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็ไปดูว่าชาวไร่อ้อยได้ร้องธรรมนัส เงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ผ่านมากว่า แปดพัน ล้านบาทยังไม่ได้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนั่นเองครับ รัฐมนตรีว่าการเกษตรลงพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรรับหนังสือจากชาวไร่อ้อยยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากการตัดอ้อยสดในฤดูหีบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ทั่วประเทศงบกว่า แปดพัน กว่าล้านบาทนั่นเอง โดยได้ระบุหารือกับรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมก็ได้พบว่าไม่ได้กันงบไว้นั่นเองต้องของบกลางในการแก้ไขปัญหาและเรื่องอยู่ในกระบวนการผ่านบอร์ดอ้อยแล้วนั่นเองเมื่อวานนี้ก็คือ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพร้อมด้วยสสจังหวัดกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐทั้งสี่เขตและนายชนาธิป รุจนะเสรีผู้ว่าจังหวัดกำแพงเพชรและนางสาวสุภัตตาคล้ายทิมนายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่า จังหวัดกำแพงเพชรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับเรื่องปัญหาของเกษตรกรและผู้นำท้องถิ่นจากนั้นได้มอบเอกสารสิทธิ์สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ข้าวสารถุงยังชีพพันธุ์ปลาพันธุ์ผักพันธุ์พืชผักให้กับเกษตรกรแล้วนั่นเอง จากนั้นได้เดินทางไปพบกับตัวแทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับเรื่องปัญหาความเดือดร้อนการขาดสภาพคล่องยังไม่ได้รับเงินจากการตัดอ้อยสดโดยมีนายมนตรีเหล่าศักดิ์ประสิทธิ์นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกกำแพงเพชรและเลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกจังหวัดกำแพงเพชรตัวแทนสมาคมชาวไร่อ้อยจากสมาคมชาวไร่อ้อยลูกพญาพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ สมาคมชาวไร่อ้อยสีแควจังหวัดนครสวรรค์สมาคมชาวไร่อ้อยสิงห์บุรีสมาคมชาวไร่อ้อยศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสมาคมชาวไร่อ้อยเขตสิบเอ็ดจังหวัดนครสวรรค์สมาคมชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีและกลุ่มสหกรณ์ชาวไร่อ้อยขานุวรรักษ์บุรีนั่นเองครับ ทั้งหมดเป็นตัวแทนของความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องที่ค้างมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องความช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดปัญหาอ้อยไฟไหม้และแก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของชาวไร่โดยพยายามสนองนโยบายรัฐบาลในการลดอ้อยไฟไหม้แก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้เห็นชอบให้มีการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดที่ต้องมีค่า ใช้จ่ายในการตัดอ้อยสดเพิ่มขึ้นไปอีกสองฤดูดูหีบคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ในฤดู สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รัฐบาลได้มีการจ่ายช่วยเหลือมาแล้วตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนปี หกห้าทับหกหก ซึ่งปิดหีบไปเมื่อเดือนเมษายน ปี หกหก ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ นายมนตรีเหล่าศักดิ์ประสิทธิ์นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกกำแพงเพชรกล่าวในฐานะตัวแทนชาวไร่อ้อยว่าชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดจะต้องมีค่าใช้จ่ายมากกว่าการตัดอ้อยไฟไหม้อยู่ที่ตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ้างอิงตัวเลขของสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งก็เป็นเงินที่ชาวไร่ได้ลงทุนไปแล้ว ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทำให้เกิดความเดือดร้อนขาดสภาพคล่องในการดูแลอ้อย และจะทำให้เกิดปัญหาการตัดอ้อยในอนาคตจึงให้ขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหาสนับสนุนให้รีบจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดทุกตันอ้อยนั่นเองครับ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ากระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้กันงบตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นจะต้องของบกลางกันอีกทีหนึ่งในการแก้ไขปัญหาตรงนี้สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมตอบมาได้อยู่ในกระบวนการแล้วผ่านในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในวงเงิน แปดพัน กว่าล้านบาทส่วนประเด็นในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังจะมาถึงในฤดูหนาวนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเนื่องจากว่าพืชไร่พืชสวนตลอดจนแปลงนาที่เกษตรกรปลูกข้าวส่วนใหญ่แล้วจะมีพฤติกรรมในการเผาซึ่งเกิดขึ้นในทุกปีรัฐบาลพยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่กันนั่นเองครับรัฐมนตรีว่าการเกษตรกล่าวด้วยว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมีนโยบายที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้าที่ใช้วัตถุเหลือใช้ภาคเกษตรประเภทอ้อยฟางข้าวชังข้าวโพดซึ่ง ต่อนโยบายเก่าในนามพรรคพลังประชารัฐที่เคยเสนอหนึ่งตำบลหนึ่งโรงงานหนึ่งเมกแต่เนื่องจากว่ามีปัญหาไม่สามารถทำได้ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังทำต่อนั่นเองครับความคืบหน้าจะเป็นเช่นไรก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็อาจจะกระท่อนกระแท่นไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นไข้หวัดเล็กน้อยครับเจ็บคอเล็กน้อยขอบคุณมากครับ